แทนแทน สวยไหมคะ ชุด สาวๆใส่ออกงานค่ะเป็นชุดราตรีเกาะอกแต่ง นะแต่งนิดหน่อย ตรงนี้จะเป็นริบริบบิ้นนะคะ อันนี้ตัดเป็นวงกลมแล้วก็จับจีบแล้วมันกึ่งสอยนะกึ่งสอยให้ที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 ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าผ้าตะข่าย อันนี้ผ้าตะข่ายเนื้อถูกนะคะ อันนี้ลูกค้าไม่ไม่เน้นผ้าตรงนี้นะแต่ว่าค่าแรงก็จะสูงนิดนึงว่าทำยากเป็นผ้าตะข่ายหลายๆชั้นนะคะนี่ค่ะ เป็นชุดราตรี เป็นเกาะอกนะการทำเกาะอกนะคะเพื่อนขาตรงนี้ด้านในในส่วนของซับในเราจะดามเอ็นต้องมีเอ็นเสริมด้านในนะคะเพราะว่าเป็นเกาะอกยิ่งเป็นชุดที่ต่อเอวหรือว่าต่อชายนะคะถ้าเกิดเราไม่เสริมในส่วนของเอ็นเนี่ยชุดมันจะหนักแล้วก็จะดึง และก็องค์ประกอบก็คือการสร้างแพทเทิร์นตรงกระเปาะนมเนี่ย จะต้อง ช่างก็ต้องมีเทคนิคนะคะมีเทคนิคในการสร้างแพทเทิร์นแล้วก็เทคนิคในการตัดเย็บเช่นกันที่สำคัญขาดไม่ได้คือต้องดามเอ็นในส่วนของตะเข็บ เกล็ดทรงด้านข้างและด้านหลังต้องดามเอ็นถึงเส้นเอวค่ะถึงเอวเพื่อที่จะให้เอ็นน่ะยึดทรงของเสื้อเกาะอกยังไงก็ไม่หลุดนะคะ ยังไงก็ไม่หลุดยิ่งต่อเอวหรือว่าต่อชายที่ว่าเนื้อผ้าแข็งๆหน่อยเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เสริมเอ็นหรือว่าตรงทรงของหน้าอกตรงนี้ไม่เป็นกระเปาะนะคะไม่เป็นกระเปาะชุดจะหลุดทรงไม่สวย หน้าอกแฟบ นะคะอันนี้ให้ชมนะคะพอดีงานเร่งก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทำให้ดูนะคะจะทำให้ดูเป็นช่วงเป็นบางจังหวะนะคะเพราะว่างานเร่งช่างก็จะแบ่งปันตามหน้างานที่ทำเนาะ สวยค่ะของเด็กๆเด็กวัยรุ่น สายเดี่ยวเกาะอก แบบเรียบๆแต่โก้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเน้นในส่วนของแพทเทิร์นและก็การตัดเย็บค่ะแบบเรียบๆแบบไม่มีอะไรเยอะนะคะ ตอนขั้นตอนการเย็บก็จะเสียเวลานิดนึงตรงนี้ก็จะรูดนะคะรูดผ้าตะข่ายอัดเข้าไปเยอะๆเพราะว่าเด็กเขาตัวเล็กเด็กเขาตัวเล็กนะคะ เราต้องการแลดูให้มี มีเนื้อมีหนังนิดนึงให้ชมค่ะ